เรือนแพ
ไปบอกให้หยุดเร็ว ไปบอกให้หยุด
พี่หาน
อีเอี้ยง
พี่หาน ตำรวจมากันเต็มเลยพี่รีบไปกันเถอะ
แล้วไอ้แก้วล่ะ
ไอ้แก้วอยู่ที่วัดฉันเป็นคนล่อตำรวจมาที่นี่เอง
มาขึ้นมา
ไปพี่ไป
ไปหยุด
เฮ้ย เฮ้ย นี่ไอ้แก้วมันพาพวกมาเยอะขนาดนี้เชียวเหรอวะเนี่ย แล้วมันหายไปไหนอะ หรือว่า
อินทรีเรียกลาสัตว์ ขณะนี้เสือหาและพวกพร้อมด้วยอาวุธครบมือ กำลังมุ่งหน้ากลับไปที่วัดอุโบสถาราม ขอกำลังเสริมที่นั่นด้วย
แล้วเราจะกลับไปทันได้ยังไงเราออกมาไกลขนาดนี้
ฉันหวังไว้ว่าสักวันหนึ่ง ฉันจะกลับมาในแบบของคนรวย คนมีเงิน คนที่มีฐานะที่มั่นคง ฉันอยากกลับมาดูแลหลวงพ่อ แต่วันนี้ จะเข้ามาไหว้ศพหลวงพ่อ ฉันยังต้องแอบเข้ามาเลย ฉันขอโทษ ที่ฉันไม่สามารถทำให้หลวงพ่อภูมิใจได้ หลวงพ่อต้องเสียใจเพราะฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลวงพ่อ ฉันขอโทษ สิ่งที่ฉันได้ทำผิดกับหลวงพ่อ ฉันขอตอบแทนหลวงพ่อ ในทุกชาติไปนะหลวงพ่อ เพน
พี่แก้ว พี่หายไปไหนมา ทำไมพี่ไม่มารับเพน ทำไมพี่ไม่มารับเพนล่ะพี่แก้ว ทำไมอะ
เพน
ทำไมพี่แก้วไม่มารับเพน
เพน เพนพี่ขอโทษเพน พี่ขอโทษ
เพนคิดว่าชาติเนี้ย เพนจะไม่ได้เจอพี่แก้วแล้วซะอีก
เพน พี่คิดถึงเพนใจจะขาด พี่อยากกลับมาหาเพนแต่พี่กลับมาไม่ได้ พี่ขอโทษนะเพน พี่ขอโทษ
ไอ้แก้ว รีบไปเถอะ ป่านนี้นกเอี้ยงอะ คงกำลังกลับมารับเองแล้ว
เอียง
เพน เชื่อใจพี่เถอะนะ ถึงพี่จะชั่วจะเลวแค่ไหน แต่พี่ไม่เคยคิดมีใครอื่นนอกจากเพนเลย
จ้ะ เพนจะเชื่อพี่
เราไปตั้งต้นชีวิตใหม่กันเถอะนะ
ไอ้ไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น
ไอ้เจน
ไอ้ลิน ข้าไม่นึกเลย ว่าเองจะช่วยแก้วหลอกข้า
แล้วใครใช้เองใช้งานศพหลวงพ่อ เป็นแผนจับไอ้แก้วล่ะ
จะด้วยวิธีไหนก็ตาม วันนี้ ข้าต้องจับไอ้แก้วไปรับโทษให้ได้ อย่าขยับ เอ็งขยับข้ายิง ครั้งนี้ข้าพูดจริง
ไอ้คุณไม่ให้กูจอดทำไมวะ
กูจะทำธุระ
เฮ้ย
ลอง มันย้อนกลับมาทำไมอ่ะ
ทุกคนระวังตัว
เฮ้ย
หยุด
อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงฉันเป็นสายผู้หมวดเจนภพ แล้วนี่ผู้หมวดเจนภพอยู่ไหนอะ
แล้วไอ้ที่มากับแกเมื่อกี้เนี่ยมันไปไหนกันหมด
ฉันจัดการหมดแล้ว ว่าแต่คุณตำรวจจะรีบไปวัดไปจับเสือหาเสือแก้วไปล่ะ ขึ้นรถ ไป
ไอ้เจน เอ็งวางปืนลงก่อนนะ ค่อยๆคุยกัน นะ
ใส่ซะ มอบตัวกับข้า แล้วข้าจะไม่ทำอะไรเอง
เอ็งคิดว่าข้าโง่เหรอไอ้เจน ต่อให้ข้ามอบตัวข้าก็ตายอยู่ดี ความผิดของข้า ตำรวจจะพวกเองยกโทษประหารให้ข้าอยู่แล้ว
แล้วไงวะ ไอ้เจนข้าปล่อยเอง ไปก่อการทำชั่วอีกงั้นเหรอ
ข้าไม่ได้ขอร้องให้ปล่อยข้าเว้ย แต่ถ้าจับข้า เอ็งต้องจับตาย
ไอ้แก้ว
ไอ้แก้ว เอ็งอย่าบังคับข้านะ อย่าคิดว่าข้าไม่กล้ายิงเอง
แล้วรออะไรวะยิงดิ
ไอ้แก้ว
พี่เจนอย่างนี้พี่แก้ว
เพนถอยไป
ไม่
ในเมื่อไอ้แก้วมันอยากตายนะ พี่จะทำให้มันสมใจเอง ถอยไป
แผ่นในพี่เจนยิงพี่แก้วไม่ได้
เพนถอยไปพี่บอกถอยไป
เจน เอ็งยิงเพื่อนไม่ได้นะเว้ย
เพื่อน ไอ้ลิน เอ็งลองถามไอ้แก้วดูสิ ว่ามันเห็นข้าเป็นเพื่อนหรือเปล่า
ที่แท้ เอ็งก็เอาเรื่องตำรวจมาบังหน้าใช่ไหมไอ้เจน จริงๆแล้ว เอ็งแค้นข้าใช่ไหม ที่เพนเขารักข้าไอ้เจน
ไอ้แก้วเจนจ้าเจนไปไปย่าไป
อย่า พี่เจนพี่แก้ว
เจนอย่า
เจนพี่แก้วอย่า พี่แก้วหยุดพี่แก้วอย่า
หลวงพ่อ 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 ไอ้แก้ว
ไอ้แก้วไอ้แก้วไอ้เจนหยุด หยุด เฮ้ย
แก้ว
อยากยิงข้านักใช่ไหม
แก้ว
แก้ว
ไอ้แก้วอย่าไอ้แก้ว
หลบไป อยากยิงข้านักใช่ไหม
ไอ้แก้วอย่า อย่าทำอะไรเจนนะเว้ย ไม่อย่างนั้น ข้ายิงเองจริงด้วย พวกเองทำบ้าอะไรกันอยู่วะ รู้ตัวหรือเปล่า เราเป็นเพื่อนกันนะเว้ย แล้วนี่ก็อยู่ต่อหน้าศพหลวงพ่อด้วย พวกเองถึงกับต้องฆ่ากันเลยเหรอวะ
เห็นแก่หลวงพ่อ กับไอริน วันนี้ข้าจะไม่ฆ่าเอง ไปเพน
เจน ถึงวันนี้ข้าจะจับเองไม่ได้ แต่เองก็เอาเพนไปไม่ได้
ไม่พูดคุณยังไม่มาวะ
เดี๋ยวก็คงมาแหละพี่ แต่ตอนเนี้ยเรารีบไปเอาตัวไอ้แก้วออกมาก่อนดีกว่า